เจอกันกับตัวแล้วก็ครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ ทักทายค่ะแฟนคลับทุกคน
สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับแฟนคลับค่ะ เพราะว่ามีแฟนคลับหลายๆคนค่ะถามตุ๋ยเข้ามาเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสค่ะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่มีเวลารวบรวมข้อมูลค่ะ
อืม
<laughs> พูดแบบนี้ก็ว่าได้ค่ะ ว่าแต่ว่าเรื่องอะไรล่ะคะ ก็คือ
ขอโทษครับ
อือฮึ
ไม่มีเวลา
ใช่ค่ะใช่ ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายตอนที่ตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวกลับเมืองไทยค่ะ ว่าแต่ละครั้งเราใช้เงินประมาณเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เราก็เลยมาพูดคุยเรื่องนี้เนาะหลังจากที่คุณพ่อรวบรวมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าค่าโรงแรมตรงนู้นจุดนี้จุดนั้นแล้วก็ค่ารถค่าเครื่องบิน ราคาประมาณเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ตุ๋ยจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆเนาะเอาเป็นว่าค่าเครื่องบินจาก
อืม
ประเทศเยอรมนี
อืม
ไปฮ่องกง แล้วก็จากเมืองไทยมาที่ประเทศเยอรมนีเนาะเราไม่คิดค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงค่ะ กลัวแฟนคลับตกใจค่ะ อีกครั้งนะคะก็คือตอนที่เราไปที่เมืองไทยค่ะ ก็คือจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตจนไปฮ่องกงค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ที่นั่งไปประเทศไทยนั่นเองค่ะ เราไปลงที่ฮ่องกง เรานั่งชั้น business ค่ะ แล้วก็จากเมืองไทยกลับมาที่ประเทศเยอรมนีก็ชั้น business เหมือนกันค่ะสองเที่ยวบินนี้ค่ะ เราจะไม่ขอพูดถึงค่ะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงเนาะค่ะ เดี๋ยวกลัวแฟนคลับตกใจค่ะ แต่ส่วนอื่นค่ะ เดี๋ยวตุ๋ยจะพูดให้แฟนคลับทุกคนฟังค่ะ
ส่วนอื่นคริสเตียนทำการบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ ใช
เพราะว่าตุ้ยถามโอเคทำการเล็กด้วยกันได้ไหมครับ
่ อือหือ
คริสเตียนบอกโอเคไม่เป็นไรครับด้วยกันทำการบ้านเสร็จแล้วโอเคเชิญครับ
ใช่แล้วค่ะเนาะโอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนก็คือค่าโรงแรมที่พักที่ฮ่องกงค่ะเนาะสองคืนกับอีกสองห้องค่ะ ราคาตกอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับหนึ่งร้อยบาทค่ะเอาบวกเลขไปด้วยแฟนคลับเขาจะได้
โอเค
อ่าเชื่อหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับหนึ่งร้อยเดี๋ยวนะคะ
ได้ครับ อืม
เดี๋ยวให้คุณพ่อบวกเลข
อยากบอกเอ่อเกี่ยวกับทุกเรื่องนิดหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะได้ค่ะได้
อ่าโอเคฮ่องกงโรงแรมตอนนี้แพงนิดหน่อยครับอืมทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ฮ่องกงแพง
เพลง
ประมาณสิบยี่สิบปีก่อนประเทศจีนไม่ค่อยแพงแต่ตอนนี้ฮ่องกง
เพลง
อยู่กับประเทศจีนและแพง
แพงคืนค่ะเนาะโอเคค่ะก็คือค่าโรงแรมที่พักที่ฮ่องกงนะคะสองคืนเราใช้สองห้องค่ะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กับหนึ่งร้อยบาทค่ะเจอหรือยังเครื่องคิดเลข
อ๋อคริสเตียนชอบการเลข
โอเคค่ะต่อไปเลยนะคะก็คือ
โอเคเสร็จแล้ว
ค่าเครื่องบินจากฮ่องกงค่ะ บินไปที่ภูเก็ตสำหรับห้าที่นั่งค่ะ สามหมื่น กับสี่ร้อยบาทอ่ะบวกไปด้วย บวกด้วย
เป็นฮ่องกงเอ็กซ์เพรส
ใช่แล้วค่ะ
สายการบินฮ่องกงเอ็กซ์เพรสโอเคถูกต้อง
ตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่แล้วคุณพ่อ
อืม
ตอนนี้ก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน กับห้าร้อยบาทแล้วค่ะเนาะต่อไปเลยค่ะก็คือค่าโรงแรมคืนแรกที่ภูเก็ตค่ะเพราะว่าเรามาถึงตอนประมาณเที่ยงคืนค่ะถ้าแฟนคลับได้ติดตามนะคะเรานอนใกล้ๆกับอ่าโรงแรมอ่าเขาเรียกว่าอะไร โรงแรมใกล้ๆสนามบินภูเก็ตเนาะ
อ่าพุนาพีหรือพุนอืม
อือฮึ คืนหนึ่งค่ะมันเป็นห้องสำหรับครอบครัวค่ะทุกคน สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กับแปดสิบ บาทแล้วค่ะทุกคน
อืมถูก
ต่อไปเลยค่ะโรงแรมนี้ค่อนข้างที่จะแพงมากๆค่าโรงแรมโรบินสันเขาหลักห้าคืนค่ะทุกคน สำหรับเราก็คือสองห้องค่ะเนาะจะพูดอย่างนี้ก็ว่าได้ค่ะมัน
แต่เป็น หกหกคืนขอโทษครับ
อ่ะหกคืนเหรอ
หกคืนหกคืนอืม
หกคืนโอเคหกคืน
หกคืน
ขอโทษค่ะทุกคนค่าโรงแรมโรบินสันเขาหลักหกคืนค่ะเราใช้สองห้องพูดแบบนี้ก็ว่าได้ค่ะเพราะว่ามันมี connecting door ค่ะจะพูดว่าห้องสำหรับครอบครัวก็ได้เหมือนกันค่ะ แปดหมื่น บาท
แต่เป็นอืม รวมทั้งหมด
รวมทุกอย่างเลยค่ะทั้งอาหารการกินอยู่ที่นั่นหมดเลยค่ะหกคืน แปดหมื่น บาทค่ะทุกคนซื้อมอเตอร์ไซค์ได้สองคัน <laughs> ตอนนี้ตกอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคุณพ่อ
ถูกต้องครับ
อือฮึใช่ไหม
อืมติ้งติ้งติ้ง
ตอนนี้ก็อยู่ที่ เท่าไหร่แล้ว หนึ่งแสน
อืม
หรอ
เพราะว่าอันนี้โอเคคิด
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
อืมอืมถูกต้อง
ค่ะ โอเคต่อไปเลยนะคะ ค่า รถรับส่งค่ะจากสนามบินภูเก็ตไปที่โรงแรมโรบินสันแล้วก็จากโรงแรมโรบินสันมาที่สนามบินภูเก็ตค่ะเนาะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ
เป็นเขาลักอ่า transfer เป็น
ใช่แล้วค่ะ
มินิมินิบัสครับ
เป็นบัสส่วนตัวนั่นเองค่ะเนาะตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยกับแปดสิบ บาท
อืม
<laughs> ต่อไปค่ะค่าเครื่องบินจากภูเก็ตไปเชียงใหม่สำหรับ ห้าที่นั่งนั่นเองค่ะ เจ็ดพันหกร้อยบาท
โอเคไม่ไม่ค่อยเป็นเพราะว่าทำอ่า
ไม่ค่อยแพง
booking อืม
นานแล้วใช่ไหม
ท ทันเวลา
<laughs> ก็คือตอนนี้นะคะตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ ต่อไปค่าเช่ารถที่เชียงใหม่ค่ะ ห้าวันค่ะทุกคน ห้าพันเจ็ดร้อย บาท
โอเค
โอเค หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยกับแปดสิบบาทค่ะทุกคน
อือฮึ แต่รถนี้ไม่ค่อยแพง
อือฮึใช่ค่ะใช่
ค่า เช่ารถ
ราคาไม่ค่อยแพงเนาะ
อือฮึ
ต่อไปค่ะ ค่าโรงแรมที่พักที่เชียงใหม่ค่ะ เราได้พักอยู่ที่นั่น ห้าคืนค่ะทุกคน เราใช้สองห้องค่ะ ราคาตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ
โอเค
ตอนนี้ราคารวมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กับแปดสิบ บาทค่ะทุกคน
รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้าด้วยค่ะใช่
อร่อยมาก
<laughs> ต่อไปนะคะ ค่าเครื่องบินจากเชียงใหม่ไปขอนแก่นค่ะสำหรับ ห้า ที่นั่งค่ะ ก็ไม่ค่อยแพงเหมือนกัน หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท
อ๋อเครื่องเล็กเก่า
เครื่องคิดเลขเก่า ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อย กับ สามสิบ บาทแล้วค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ ค่าเช่ารถจากขอนแก่น สามวันนี้ค่ะทุกคน สามวันนะคะ เพื่อที่จะไปที่สุรินทร์ค่ะ ไปหาคุณตากับคุณยาย และเราก็ได้เอาไปคืนที่สนามบินบุรีรัมย์ค่ะ มันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร วันเวค่ะ มันก็เลยแพงค่ะทุกคนใช่
วันเวอืมแพงนิดหน่อย
หนึ่งหมื่นสามพัน กับ สามร้อย บาทค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคุณพ่อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบ บาท ต่อไปค่ะทุกคนก็คือค่ารถ
อืม
พร้อมคนขับ
โอเคอืมโอเคอันนี้มีมีแล้วฮะเนี่ยอันนี้มีแล้ว
ค่าอะไร ใช่ไหม ค่าเครื่องบินเหรอ
อืม
อ่ะ
ไปไปอืมบุรีรัมย์ที่ สุวรรณภูมิ
เอาใหม่ค่ะทุกคนก็คือค่าเครื่องบินจากเชียงใหม่ไปขอนแก่น หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ค่าเช่ารถจากขอนแก่น ไปสุรินทร์และเอาไปคืนที่สนามบินบุรีรัมย์ค่ะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท
ถูกต้อง
อือฮึ แล้วก็ต่อไปค่ะ ค่าเครื่องบินจากบุรีรัมย์ไปสุวรรณภูมิสำหรับ ห้า ที่นั่งค่ะทุกคน หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน ราคารวมณตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กับอีก สามสิบ บาทค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะ ค่ารถพร้อมคนขับจากสุวรรณภูมิไปพัทยาค่ะทุกคน หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ราคารวมณตอนนี้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย กับอีก สามสิบ บาทค่ะทุกคน ไปต่อกันค่ะ <laughs> โรงแรมพัทยาพาร์คค่ะ สี่คืนเราใช้สองห้องค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับอีก สองร้อย บาทค่ะ ตรงนี้ราคารวมนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กับอีก สามสิบ บาทนะคะทุกคน แล้วก็ราคารถรับส่งจากพัทยาไปกรุงเทพค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเช่นกันค่ะ
ถูกต้อง
ราคารวมนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กับอีก สามสิบ บาทค่ะ แล้วก็โรงแรมที่พักที่กรุงเทพค่ะ เราได้พักแค่ สามคืนเองค่ะทุกคน เราใช้สองห้องค่ะ ราคา แปดพันหกร้อย กับอีก เจ็ดสิบ บาทค่ะ
โอเค
ตอนนี้ราคารวมอยู่ที่
ทุก
สองแสน กับอีก สามร้อย บาท แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดค่ะ <laughs> ราคารถไปส่งจากโรงแรมไปที่สุวรรณภูมิค่ะทุกคน แปดร้อย บาทค่ะ ราคา ทุกอย่างค่ะที่ ตุ๋ยพูดมาตอนนี้ค่ะรวมทั้งหมด
เริ่ม เริ่มฮ่องกง
ใช่ เริ่มตั้งแต่ฮ่องกงจนถึงกรุงเทพแล้วก็ไปถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ถึง
ราคารวมทั้งหมดค่ะ สองแสน หนึ่งพัน กับ หนึ่งร้อย บาทค่ะ นี่ยังไม่รวมค่าเครื่องบินไปแล้วก็กลับประเทศเยอรมนีค่ะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงค่ะทุกคน นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าแฟนคลับ เขาสนใจมาค่ะ เขาถามตุ๋ยตั้งแต่รอบอุ้ยรอบที่ผ่านมาแล้วค่ะว่าอยากจะให้น้องตุ๋ยทำรายรับรายจ่ายว่าแต่ละครั้งที่เราไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ ห้าคนราคาประมาณเท่าไหร่ค่ะ ก็คือ สองแสนหนึ่งพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทค่ะยังไม่รวมค่าเครื่องบินไปกลับ
โอเค
และก็ยังไม่รวมอาหารการกินค่ะทุกคน นี่ยังไม่รวมค่ะ
โอเคแต่เอ่ออาจจะ บางคน ทุกท่านถามเอิ่มคุยเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้เอิ่ม เพราะว่าเอิ่มบางคนถามสนใจเกี่ยวกับอือฮึ
ใช่แล้วค่ะใช่บางคนสนใจค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องนี้มาพูดคุยค่ะ แต่ว่ามีแฟนคลับถามเข้ามาค่ะว่าอยากให้น้องตุ๋ยกับคุณพ่อค่ะ ช่วย เล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ฟังหน่อยค่ะว่าการไปเที่ยวเมืองไทยแต่ละครั้งมันใช้เงินประมาณเท่าไหร่นั่นเองค่ะ
แล้วก็เอิ่มราคานี้ แพงไหมแพงไม่รู้แต่ต้องคิดโอเคเป็นห้าคน
ใช
เป็นเอิ่มสามอาทิตย์ครึ่งอ๋อ
่ ใช่ค่ะ เกือบจะถึงเดือนหนึ่งค่ะทุกคน
เกือบเออเกือบ
อือฮึ
หนึ่งเดือน
ใช่
โอเค
สองแสนหนึ่งพันกับอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม
ไม่รวม เรื่องอาหารการกินเนาะเราต้องจ่ายเพิ่มอีกค่ะ แล้วก็ไม่รวมค่าเครื่องบินไปแล้วก็กลับที่เรานั่งชั้น business ด้วยค่ะ
แต่ถ้าเอิ่มคิดคนละเป็นเอิ่ม
ห้าคนสิ
สี่สี่หมื่นคนละถูกไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณอือฮึโอเค
ก็คือถ้าคิดเป็นต่อคนนะคะ
อือฮึ
สองแสนเนาะก็จะตกอยู่ที่คนละสี่หมื่นบาทค่ะทุกคนก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันค่ะ ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ห้าคัน
แต่เอ่มไม่ไม่เอ่อพูดแพงไหมแพงแต่เป็นข้อมูลเท่านั้น
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลสำหรับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศเนาะแล้วก็มีลูกเยอะๆเหมือนกับเราค่ะว่าการไปเที่ยวเมืองไทยแต่ละครั้งจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นั่นเองค่ะ
เพราะว่าถ้า Tui และคริสเตียนเริ่มทำแผนคริสเตียนเริ่มโอเคมีปัตเอ่อปฏิทินอ๋อเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือตารางเรียนของลูกๆค่ะ
โอเคเป็น ปีหนา
สำหรับปีหน้า
มีเป็นแล้ว <laughs> แล้วก็มีเอ่มคริสเตียนคิดโอเคมีอะไรอะไรอะไรแต่ก่อนทำ booking ผม
ก่อนที่จะจองเนาะค่ะ
อืมผมจะคิดก่อนโอเค
ใช่
ราคาที่ไหนถูกกว่าผมจะถาม Tui และครอบครัวทุกคนโอเคไหมครับไปไหมครับแล้วก็เอิ่มเรื่องนี้ใช้ประมาณสสองสองสามเดือน
กว่าจะวางแผนเสร็จค่ะ
สำหรับ อืม
ใช่ไหมอือฮึก็ยอมรับค่ะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะโดยที่ว่าเรามีลูกสามคนค่ะทุกคนมันก็เลยดูเหมือนกับว่าราคารวมทั้งหมดค่อนข้างจะเยอะค่ะ
อันนี้เป็นโรบินสัน
โรบินสันเขาหลักค่ะทุกคนแพงที่สุดค่ะหกคืนแปดหมื่นบาท <laughs> ลูกๆบอกว่าชอบค่ะเราก็เลยพาลูกๆไปนั่นเองค่ะ
อืม
เนาะตอนนี้แฟนคลับก็ได้ยินได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วค่ะว่าการที่เราไปเที่ยวเมืองไทยแต่ละครั้งค่ะเราใช้เงินประมาณเท่าไหร่ค่ะก็เยอะพอสมควรเนาะ
อืมแต่ถ้า
ไปแต่ละครั้ง
อาจจะคุณคิดอย่างนี้อย่างนี้ถ้าคนไทยมาที่นี้ที่ประเทศยุโรปแพงเหมือนกันแน่นอน
แพงเหมือนกัน ใช่ค่ะใช่
เป็นเรื่องเหมือนกัน
ใช่อือฮึอือฮึ
อ๋อเหมือนกันอืมเท่ากัน
อือฮึ ใช่ค่ะก็คือราคามันก็แพงเหมือนกันค่ะเนาะโอเค
แต่เอ่มคิดว่าเอ่มไปเที่ยวที่เมืองไทยเอ่มมีค่าเอ่มสำหรับอืมคุ้มค่าสำหรับ
คุ้มค่าใช่ไหม อือฮึ
เอ่อทุกคนครอบครัว
อือฮึ ใช่ค่ะใช่
Tui และครอบครัวอ่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับเอ่อการเล็กเท่านั้นแต่เอ่มต้องคิดเกี่ยวกับเอ่มคุ้มค่า
อือฮึ คิดค่ะ <laughs> ว่ามันคุ้มไหมใช่ไหม
อืม
อือฮึ
แต่คริสเตียนตุนเอ่อเต้นแล้วเกี่ยว
ตื่นเต้นอะไร
อืมเกี่ยวกับ <coughs> พี่นาแต่
<laughs>
ต้องทำงานก่อน
ต้องทำงานหาเงินก่อนค่ะ
อืม แล้วก็เอ่อลูกต้องไปที่โรงเรียนต้องทำหน้าที่ที่โรงอืม
ของตัวเองก่อนค่ะเนาะ
แต่อืม หวังว่าปีหน้าเจอกันใหม่ที่เมืองไทย
<laughs> ตอนนี้ก็คือเรากำลังเก็บเงินอยู่ค่ะทุกคนเพราะว่าไปแต่ละครั้งค่ะ นี่เป็นแค่จำนวนเงินคร่าวๆเท่านั้นเองค่ะยังไม่รวมค่าเครื่องบินไปกลับ แล้วก็ยังไม่รวม
อืม
อาหารการกินค่ะว่ามันแพงขนาดไหนค่ะ
ขอโทษครับ มาอีก
ขอโทษค่ะ เด็กเพื่อนบ้านมากดกริ่งใช่ไหมถามหาน้องวนิดาค่ะเนาะโอเคค่ะ
ขอโทษ อืม อืม
ตอนนี้ก็ได้ยินได้ฟังไปเรียบร้อยแล้วค่ะคร่าวๆค่ะเนาะว่าแต่ว่าปีหน้าเราจะได้ไปไหมอันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องหาเงิน
อืม
อีกครั้งใช่ไหม
โอเค
ตอนนี้เงินก็หมดแล้วค่ะ
ต้องรอนิดหน่อยไม่เป็น
ต้องรออีกนิดหน่อยค่ะเนาะ
เก็บหนึ่งสนุก
<laughs>
แต่อยากบอกขอบคุณครับไปด้วยกัน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs>
ไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปแอบขโมยดอกไม้ใครมาจากไหนนี่
<laughs> อืม <laughs> อาจจะอืมพี่นา
<laughs> อาจจะได้ไปอีกเนาะ
อืม ไปอีก
คุณพ่อนี่กระไดเนาะไปเอาของใครมา
ยังไม่รู้ แต่อ่ะอันนี้เป็นอืม ดอกไม้
ไปเอาของใครขโมยของใครมา
<laughs> ไม่ขโมย เป็นสำหรับตุ้ยโอเค
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูค่ะทุกคนว่าปีหน้าเราจะได้ไปไหมเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นค่ะว่าอ่าลูกๆปิดเทอมแค่เดือนสิงหาเท่านั้นเองค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
นอกนั้นเราก็อาจจะไปไม่ได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ถ้าเราไปเราก็ต้องอย่างน้อยก็สามอาทิตย์ขึ้นไปเนาะมันถึงจะคุ้มใช่ไหม
ตอนนี้ถูกต้องอืมเป็น เดือน สิบเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่เพิ่งกลับมา
อืมต้อง
ได้สองเดือนเท่านั้นเองค่ะ
ต้อง รอเวลานาน
ต้องรออีก
แต่ตุ้ยจะอืมอัปเดตแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามี อืมเรื่องใหม่อืม
ความคืบหน้าเรื่องใหม่อะไรอย่างไรเนาะโอเคค่ะเนาะเอาเป็นว่าก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะทุกคนตัวแล้วก็ครอบครัวค่ะเนาะก็ขอตัวลาแฟนคลับทุกคนไปแค่นี้ค่ะ
อืม
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่าตุ้ยมาสรุปรายจ่าย คร่าวๆให้แฟนคลับทุกคนได้ อ่ารับฟังด้วยกันค่ะว่าการที่เรากลับเมืองไทยแต่ละครั้งค่ะ ลูกสามคนเราใช้เงินประมาณเท่าไหร่ค่ะ ก็คือสองแสนหนึ่งพัน กับหนึ่งร้อยบาทค่ะ ถ้าคิดทุกๆอย่างอาหารการกินเครื่องบินไปกลับก็ เยอะอยู่เนาะหกเจ็ดแสนอยู่ค่ะทุกคน
อืม
แต่ว่าณตอนนี้ก็ เอาราคา
อันนี้อืม
คร่าวๆนี้ไปก่อนเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะทุกคนตัวแล้วก็คุณพ่อค่ะขอตัวลาแฟนคลับทุกคนไปแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่จ้า
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ